อ่ะลุยต่อทุกท่าน ตอนนี้คุณพ่อคู่หู เพิ่นก็เอาอิฐบล็อกมาวางไว้แล้ว คือเบารถเข็นเฮาคุณพ่อบ่ใส่รถเข็นบ่ โอ้ยเทออกตัว มันมักยกเนาะ จริงๆเฮาถอยมากองเอาเนาะไว้นี่ก็ได้เนาะ แต่มันบ่คักเนาะ เอาเดี๋ยวตั้งโครงนะท่าน ตั้งโครงแบ่งห้องนะ เออ ตั้งโครงแบ่งห้อง อันนี้ไม่ใช่วงกบประตูนะท่าน อันนี้เป็นกรอบกั้นห้องเฉยๆ วงกบประตูเนี่ยเราจะใส่ไปอีกนะครับ ประตูของบ้านของคุณพ่อเนี่ย ผู้ใหญ่ใจบุญนะ ท่านได้ส่งประตูไม้แท้มาแล้วนะท่านนะครับ ประตูด้านหน้าจะเป็นประตูบานใหญ่ ก็คือ แปดสิบคูณสองร้อยนะท่านนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะว่ามันสิเอาโลงเขาได้บ่ไม่ต้องคิดถึงตอนนั้นทุกท่านเลย เออ เนาะคุณพ่อเนาะ ตายแล้วสิเอาไว้ใช้ก็เอาไว้เนาะ เออ ไม่ต้องคิดถึงตอนตุยนะทุกท่าน <laughs> เอาตอนมีชีวิตนี่แหละสิเอาโลงไว้ใส่ก็แล้วแต่บัดตุยไปแล้วสิปล่อยให้มันเน่าในบ้านก็แล้วแต่ งัดหน้าต่างเอาเข้าก็แล้วแต่ จักเพิ่นเพิ่นสิก่อทางใดก่อนก็ได้แล้วแต่มัก แล้วแต่เพิ่นเลย ก็แค่อย่าก่อด้านหลัง เอาไว้เจาะประตูก่อน ก็หมดแล้วได้ผ้าได้บัดนี้เลย บ่ผ้าก็บ่ต้องเอาประตูแล้ว บ้านหลังนี้ผมสีเพื่อจังน้อยพี่น้องเอ้ย ก็บ้านหลังก่อนหน้านั้นเนี่ยผม ผมเผื่อน้อยไป เอ่อเผื่อ เผื่อประตูน้อยไปมันก็เลยได้เจียประตูเยอะเลย อันนี้ผมจะเผื่อสัก แปดสิบเอ็ด หรือเปล่า อ่ะ เผื่อจากแปดสิบ แปดสิบครึ่งบ่รอบ รอบก่อนนี่ผมเผื่อแปดสิบครึ่งพี่น้องเอ้ย เกียร์ประตูหลาย วันรอบนี้ผมก็เลยว่าสิเผื่อจัก แปดสิบครึ่งนิดๆ เกือบ เลยครึ่งมานิดนึง บัดเพื่อลายบัดประตูห้างอีก เอาโอเคได้การ เอาแบบบ่ต้องเจียหลายปานใด เอาแบบประตู ไม่ต้องเจียเยอะมาก พอตั้งตั้งอันนี้เสร็จสามารถก่อด้านหน้าได้เลยทุกท่าน เอ่อส่วนส่วนวงกบนี่ผมสิเฮ็ดทีหลัง อันนี้เป็นโครงกั้นห้องเฉยๆ บ่แม่นวงกบเด้พี่น้องเอ้ย วงกบนี่ทำแยกออกมาต่างหากมันจะสวย มันจะดูเหมือนวงกบไหม เออ เสาตัวนี้มันเอียงบ่ฮะ มันคือบาน มันก็คือจังตรงอยู่ ตัวนี้บ่วะ เออตัวนี้นิดหน่อยเนาะ เออตัวนี้นี่ว่า อืมได้การ มิลสองมิล ถือว่าใช้ได้ โอเคได้การ เหล็กเส้นนะบ่ นี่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  เอามาอยู่นะแต่ว่ามัน มันเบิดแล้วบ่ฮะ แถวนี้ละมั้งค่อยว่านะ นี่วะ จะลองรื้อมึงดู อยู่ในนี้นะ แต่สั่งก็เอาตัวเส้นใหญ่ในรถ นี่ตัวใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่ เล็กเส้นใหญ่ๆนี่ เอาตัวน้อย หกมิลมันบ่มี ก็ข่อยเอามามันน่าสิเหลืออยู่นะมื้อนั้นนะ ประมาณประมาณสองเส้นนี่แหละเส้นหนึ่งสองเส้นนี่แหละ บ่เหลือก็บ่เป็นหยัง หาเอาแถวหมู่นี้ละ อืม หาเหล็กเส้นกันพี่น้องเอ้ย อ่ะฝากไว้ที่นี่ทุกท่าน